สวัสดีค่ะ ที่นี่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ เปิดอบรมหลักสูตรนวดไทยนะคะ เพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ จะเชิญชวนให้คนที่ว่างงาน คนที่อยากจะมีรายได้เสริม คนที่อยู่บ้านอยากจะเปิดกิจการนะคะ อยากจะมีร้านเป็นของตนเองนะคะ เข้ามาอบรมได้นะคะ ที่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ เราได้ขออนุญาตจากกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพแล้วนะคะ สามารถที่จะมาเรียนกับเราแล้วก็ออกใบประกาศนียบัตรให้ เพื่อให้ผู้ที่เรียนจบนะคะ ยี่สิบห้า วันจะสอนให้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ พาเก็บเคส สามสิบ รายนะคะ จบแล้วท่านก็มีใบประกาศนียบัตรไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยกับกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนอยู่มุมไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดร้านได้นะคะ ไปขออนุญาตได้ที่จะเปิดร้านที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ทุกจังหวัดเลยค่ะนะคะ ก็มาเรียนกับเรานะคะ เรารับเดือนละเจ็ดคนเท่านั้นนะคะ สนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หก สาม แปด เก้า สาม นะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้ามาเรียนกับเราแล้วนะคะ ต้องการที่พักที่นี่เรามีที่พักให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีสามชั้นด้วยกัน ชั้นแรกจะเปิดให้บริการนวดไทยเพื่อสุขภาพนะคะณพักนวดไทยนวดเพื่อสุขภาพ ก็ต้อนรับผู้ที่มาใช้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะ ส่วนชั้นสองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนการอบรมนะคะ เกี่ยวกับการเรียนหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ ชั้นสามก็จะเป็นที่สำหรับนักเรียนพักนะคะ จะมีหลายห้องนะคะ สามารถที่จะรองรับคนที่เข้ามาอบรมได้เป็นสิบคนเลยนะคะ แต่จริงๆเดือนหนึ่งเรารับแค่เจ็ดคนเท่านั้นค่ะ ก็โทรติดต่อกันเข้ามาก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ